ดาวพฤหัสย้ายไปราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 จะส่งผลต่อชาวราศีกุมภ์อย่างไร ในภาวะปัจจุบัน การเงินของชาวราศีกุมภ์ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวศุกร์ส่งผลให้ชาวราศีกุมภ์ การเงินดีมีกินมีใช้สบายใจมีเกณฑ์ได้เงินมากพิเศษ งานได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสและดาวศุกร์การงานดีสบายสบาย ไม่มีเรื่องหนักใจมีคนช่วยเหลือหรือให้โอกาส ความรักได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหู ความรักมีปัญหาให้ร้อนอกร้อนใจไม่ค่อยเข้าใจกัน โชคลาภ ได้รับ อิทธิพลจากดาวราหู ส่งผลให้ โชคลาภที่มีไม่ค่อยชัดเจนนักใครที่คิดเสี่ยงโชคยังไม่แนะนำ เมื่อดาวพฤหัสย้ายจากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ชาว ราศีกุมภ์จะได้รับอิทธิพลดังนี้ การเงินได้รับอิทธิพลจากดาวเกตส่งผลให้การเงินที่เคยดี จะถอยกลับมาที่เดิมเงินที่เคยได้มาใช้สบายๆก็ไม่ต้องคิดมากก็ต้องกลับมาคิดก่อนที่จะใช้จ่าย เรื่องงานได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวศุกร์ส่งผลให้การงานหน้าที่ที่รับผิดชอบรู้สึกเหมือนอั้นๆดีก็ไม่ดีเสียก็ไม่เสีย แต่ก็ยังทำงานได้ดีมีความสุข เรื่องความรักได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวราหู ส่งผลให้ความรักของคนที่ยังมีคู่ มีปัญหาอยู่ร้อนอกร้อนใจอึดอัดในตัวเอง ลองมองตัวเองให้ดีอดทน เพื่อให้ความรักออกมาดี เรื่องโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวอังคาร ดาวพุธดาวพฤหัสดาวราหู โชคลาภมีเกณฑ์ผู้ใหญ่ให้โอกาสในการพัฒนาความก้าวหน้าการเสี่ยงยังไม่แนะนำใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ